อังอัง
อะไร แม่บุ๊คขำจริงจัง
Do you have โดเรมอน
ใครพูด
แต่
Do you have Doraemon eat
ใครเอาอะไรคืออะไรเนี่ย
แม่บุ๊กอยากกินโดรายา
Do you have Doraemon
ทุกคนไม่เคยเห็นเขาหัวเราะขนาดเนี้ย
กิแต่ว่า เมื่อกี้พี่ถาม Do you have โดเรมอน eat
ดูอยู่
แล้วพนักงานก็งงเว้ยแล้วก็แบบอังอัง
ไอ้เหี้ยอ๋อ จะกินโดรายากิ แล้วไปถามพนักงานว่าอะไร
ว่าแบบ do you have โดรายากิแล้วก็บอกว่าโดเรมอน
เออ
eating แล้วก็บอกว่าอังอะ
อังอัง หมาอายเขาอังอังเขาจะรู้ไหมล่ะอังอังอัง
มันนี่ไง
เออได้ด้วยเหรอ
เออเขาพาไปหยิบ
จริงป่ะดูอยู่แฮปโดรายากิอังอังอัง
โอ้ยนายเป็นตลกมากอะ
มาลองทำให้เขาดูหน่อยทำยังไง เขาก็พาไปหาเจอด้วย
เขาพาไปหาเจอ